อ่ะ
วันนี้ หนูได้เครื่องบินใหม่มา จากคุณลุงโบ้
แล้ว
แล้วหนูดีใจไหม
แล้วหนูดีใจมากเลย
อ่ะ
ที่มีที่สุดในโลก แม้แต่เครื่องบินนี่ ที่เจ๋ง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 ๆเครื่องบินญี่ปุ่น
โอ้ยอันนู้นเจ๋งกว่านู้นไปเอาอันนู้นมา
ทำอะไรก็
อย่าเพิ่งอย่ามาใกล้กาว
อันนู้นน่ะไป
ด้วย
มือเอ้ย
หยิบมา
โคตรเจ๋งเลยเนี่ยโอ้ลานบิน โอ้มันก็มีอะไรวะโอ้มีสนามบินชูลง นี่เวลาจอดเรามาจอดอย่างนี้ดูบอกให้นี่จอดอย่างนี้นะจอดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวนี้แล้วก็ก็ตั้งไว้ เออเครื่องบินเราก็ดูเหมือนนะโชว์
ใช
แล้วคุณย่าก็สั่ง่มาให้อยู่เลย
เออ โอเคป่ะ
นึกว่าไม่ได้
โอเค
นะ
ลุงไม่เอาลงมาให้ไง
จำได้ไหมนะลุงบอกอะ
งั้นก็ไม่ให้อะ
สิบกว่าปีนะสิบห้าสิบหกปีเกือบยี่สิบปีได้มั้งลุงเก็บไว้ในโมเดลอะ
โอ้ นี่ครับ นี่
ยี่สิบ
เครื่องบิน F-16 สองอันเลย ไอเครื่องบินญี่ปุ่น
ไม่รู้ตั้งแต่พ่อมันไปเมืองนอกอะ
นี่คือที่ยิงของเครื่องบิน F-16
แล้วหนูไปซื้อที่ไหน
เซเว่น
ฮะเหรอ
เนี่ย ของเนี่ยของสองเซเว่นเนี่ย
หยุดทุกคนครับ คุณย่ากับคุณลุงโบมีเซอร์ไพรส์ตั้งหลายแบบเลย ดูสิครับ เยอะมากกันเลย เยอะเป็นบ้ามากเลย เยอะทั้งอันเลย นี่มีแบบนี้กันด้วยนะครับ นี่ นี่ เอาไว้ตั้งสิบกว่าปีเลยนะ
เหรอ เอาไว้ตั้งสิบกว่าปีเลยเหรอ
อ๋อ มันเล่นใน
สิบเลย
ในในนั่นได้นะลูกเนาะมันเล่น
อาคุงชอบไหมครับ
มันกลับมาจากเมืองนอกลุง
ชอบ
อ่ะไหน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 โอ้ย
ซื้อมา
ดีใจไหมลูก
ดีใจ
มีเซอร์ไพรส์เยอะเลยเหรอ แต่ถ้าอ้อนแล้วทำไม
ทิ้ง
เออ
ทิ้งขยะ
เออ
โอ้โอ้เรากินก็อยากเลยนะ
มันเป็นโมเดลเออเราต้องเล่นอย่างนั้นแหละ ของโมเดล
นี่คืออะไรครับ
คือลานลานจอดเครื่องบิน
ลานจอดเครื่องบิน แล้วอาคุงทำเองเหรอ
อ่าแล้วคุณถอดอย่างนั้นแล้ว
ใช่
ทีนี้จะประกอบได้ไหม
โอ้โห
บู นั่นก็คือเป็นว่ามันคือโรเบิร์ต
อาคุงทำเองนะเนี่ย
ถ้างั้นลุงไม่ทาแล้วนะกาวอะถ้าประกอบได้
เออประกอบได้ประกอบแล้ว
อีอันนั้นมันประกอบแล้วมันหลุดต้องทา
อันอันนั้นประกอบตายเลยนะเออโง่แล้วพี่จะไปเอากาวเนี่ยมาทำเองนะ
ไม่ได้เดี๋ยวติดมือ
บอกไม่ได้นะติดมือไม่ต้องออกแล้วโอ้ยพวกนั้นตกกระป๋องไปแล้วนะ
ไหนไหนโชว์ดิ โชว์หน่อย
ไปปลูกบ้านนะพี่
โชว์หน่อย
ทำห้องหนึ่งเลย เอาไว้ของเล่นลูกเนี่ย
กรอบได้ใช่ไหมโอเคงั้นดูต้องติดอะไรอีกไหม
โอ้ชอบเครื่องบินแล้วอ่ะ
ไม่ต้องติดแล้ว
ไม่ต้องติดแล้วใช่ไหมโอเคเปล่าอันนั้นปีกมันจะออกไม่ได้นะ อย่าไปอย่าไปถอดออกนะถอดมัน อย่างเงี้ยเหมือนเวลามันทิ้งระเบิดอ๋อเวลามันทิ้งติดเหลืองแบบ
อาคุ
เหลืองหมดเลยน้ำอะ
อาคุงอาคุงชอบไหมเนี่ย
ไหนลองใส่ดิ
ถามจริง
ใส่ได้ไหม
อาคุงครับอาคุงชอบไหม
ลองใส่ดิ
ก็
โอ้ยมีหลายคันไม่รู้จะเล่นอันไหนเลยเอาไปคืนสักอันเนาะ
ถ้าเขาเปิดหาประมูลของเล่นเซเว่นได้นะเนี่ย
เอาไปทั้งหมดเลย
สิบกว่าปีนะ
มืด
ของเล่นทั้งหมดเลยเนี่ยโอ้โหมีเยอะมากเลยเนี่ย
เอาไปล้างจอดถุงซะ
ของเล่นเซเว่นที่เป็นโมเดลเมื่อก่อนหนูซื้อมาหมดลูกนี้ลุงซื้อไว้เยอะๆก็ดีแล้วแพงมากแล้วนะสมัยนั้นก็ไม่ได้มีตังค์นี่เห็นไหมเท่ปะจอดแบบเท่เลยอ่ะเฮ้ยโอ้
แค่
โอ
โหเท่จัด้เลยวู้
โอ้ยรู้ไม่สั่งก็ดีวันเนี้ยย่าสั่งไปอีกแล้วนะแต่เครื่องบินพาณิชย์อันนั้นน่ะ
สุดยอดเลย
อ๋อได้อย่างนั้นนะมันต้องต้อง
ไปแล้วครับ ขอบคุณคุณย่ากับคุณลุงโบนะครับ
โอเคไหนอะขาตั้งเครื่องบิน อย่าลืมนะเนี่ย
อืม